สวัสดีครับ อีสานบ้านหัวข้ามมื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวกินเด้อครับเด้อมื้อนี้สิต้มปลาครับต้มปลาหยังก็ไปเบิ่งกันเด้อครับเด้อ เคียงเฮาก็ตั้งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดเลยครับ ไปกันเลยครับ ปลาค้อครับพี่น้องปลาค้อใหญ่ สิต้มปลาค้อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ของเด็ดอยู่นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดแดง ใบมะกรูดเครื่องต้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใบมะกรูดนี่ก็เก็บเอาอยู่หลังบ้านเฮานะครับ พริกนี่เขาก็ตำไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ไปปรุงกันเลยครับเผ็ดกันเลยครับลงมือ น้ำก็เดือดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิ เอาเครื่องใส่ก่อนนะครับเนาะ ใบมะกรูดลงไป ตะไคร้ ข่าเด้อพี่น้องข่า ข่าแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราตำไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หัวหอมแม่จังน้อยเพราะมันหวานจังน้อยเนาะพี่น้อง ใส่ลงไป <coughs> โอ้ย จวดลงไป <coughs> ติดสากก็พี่น้องติดสากให้มันนัว ให้มันนัวเราก็ล้างออกก่อนเนาะครับเนาะ จวด ไปเด้อพี่น้องเด้อจามพริก นี่ครับ ของแซ่บครับพี่น้อง เอาปลาแดกจักน้อยนะพี่น้องเนาะ
โอ้ ตักเอา ยังเห็ดยังบัด
ต้มปลา
ว่า
เฮ็ดหยังกิน
ว่าได้เฮ็ดอยู่นี่จะเฮ็ดยังละมั้ง เดียวกับเขากับน้ำใส่ละแหละ เออ
โอ้ยฮ้อนแห้งเนาะ
ห่อนคักยังวะ
ฮ้อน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 พี่น้องฮ้อน
ห่อนใต้ทันรถไปเนี่ย
ฮ้อนกันเด้ออยู่บ้านฮ้อนเด้อพี่น้องฮ้อนนอนได้บ่นอนมื้อแลงนี่เนาะ น้ำเดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเอานี่ลงครับ ปลาค้อใหญ่ อืม ปลาค้อใหญ่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยใส่หม้อลงไปแล้วรอสักครู่เด้อพี่น้อง ลืมพี่น้อง มีอยู่หากเดียวนี่แหละ หากบักซี่พี่น้อง มีหากเดียวลืมใส่ซ้ำ ถ้าจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บพี่น้องเอ้ยของอาหารสั้นยอดเด้พี่น้องเนี่ย อาหารสั้นยอดอยู่ทั้งยอดไม้ไปเลยพี่น้อง ถ่าจังน้อยนะพี่น้องนะ ไปไหนมา หนูไปไหนมา
ไปดูไก่
สวัสดีครับก่อนสิเอาสวัสดีครับกล้องก่อนท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับสวยๆ หนูอยู่ไหนวันนี้หนูอยู่ไหนตอนนี้อยู่หนูไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่บ้านนอกหรืออยู่กรุงเทพ
บ้านนอก
อยู่บ้านนอก อยู่บ้านอะไร อย่าไปกัดหมวกสิ พดรัวๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไข่มดแดงใส่เลย ใส่ไข่มดแดงกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วโอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง หัวตะมาหอดพี่น้องเอ้ยมาจากกรุงเทพหัวตะมาหอดวัง บ่ายๆนี่ ซึ่งเมื่อแล้วก็เฮ็ดกับข้าวต่อเลย
มันไส้
เบิ่งหลานชายหิวข้าวหลาน หลานชายกินหมากไม้พี่น้องหิวข้าว <laughs> หลานชายโทนหลานชายหัวแก้วหูแหวน มองกล้องหน่อยสิ ถ่าจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจัง คอยไปซิมน้ำกันเนาะพี่น้องบ่ทันได้ปรุงอยู่
นี่ไงไข่มดแดงของดู
อ่ะ
หนูอยากเห็นนั่นแหละไข่มด
ของแซ่บเด้อพี่น้องเด้อของนัวเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปจักน้อยใส่หลายหัวเสียดายพี่น้อง
น้ำคือบ่ไหลวะ
น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อจักน้อยเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วเดี๋ยวมันสิเค็ม เปื่อยดีครับพี่น้อง ไข่มดแดงเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคัก จักน้อยก็เด้อพี่น้องเด้อ ชิมมันก่อนเด้อฮ้อน โอ้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ตามได้หอมผักชีผักบัวด้วยพี่น้อง ลงไปเลย ลงไปเลย ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงอย่าเพิ่มกินเด้อพี่น้องมากินต้มปลาค้อใหญ่นำกัน ต้องเทปเอาหมวกก็ไปเก็บที่ลูก เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว มื้อแลงเดี๋ยว เพิ่นมีงานบุญเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งว่าเพิ่น สิเฮ็ดบุญหยังเนาะพี่น้องเนาะบุญประจำปีประจำหมู่บ้านเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ